สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ สิ้นปีเนาะเป็นดวงสิ้นปีของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม พศ 2566 นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ แล้วเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะไพ่ของหมออาจจะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างที่หมอบอกนะมันเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารลูกดวงนะคะทำให้มาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ของหมอก็ได้ อาจจะเป็นดวงของคุณที่มีการเปลี่ยนผันหรือการแนะนำในการปฏิบัติหรือการทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ รับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอธิษฐานจิตก่อนอันดับแรกนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณทุกครั้งนะ ก่อนเปิดไพ่กับหมอแล้วขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะดูดวงของคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นดวงในด้านการงานการเงินชีวิตคู่ครอบครัว คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดสนิทในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะ ขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ไพ่ของหมอนิ่มนะ เปิดออกมาด้วยความแม่นยำอาจจะเป็นดวงของคุณในสิ้นปีนี้ที่มีการเปลี่ยนผันหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ รับแต่พลังงานที่ดีไปเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง โอเคไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ใครที่ทำงานข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจนะคะรัฐวิสาหกิจหรือทำงานเกี่ยวกับด้านคดีความเนี่ยในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะมีเป็นที่รักเมตตาเจ้านายอุปถัมภ์หรือว่าคนใหญ่ๆโตๆอาจจะติดต่อมาในด้านการงานที่ให้ดีเอ็ดงานคุณนะคะดีลงานกับคุณค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี หรือว่าเขามีงานพิเศษให้คุณทำค่อนข้างจะเป็นงานที่เห็นผลประโยชน์ในอนาคตของคุณร่วมกันเลย ที่หมอบอกเป็นงานใหญ่งานชิ้นโบแดงก็ได้ สิ่งที่หมอบอกค่อนข้างจะโอเคปุ๊บปั๊บ ได้รับงานเนี้ยตรงเนี้ยมาเพราะเขามองหรือเขาเล็งเห็นคุณอยู่แล้วนะคะ ในด้านงานที่หมอบอกเนี่ยค่อนข้างจะไปทิศทางที่ดี บางคนติดดาว เพิ่มตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือไปในทิศทางที่มันดีขึ้น บางคนคิดว่าอาจจะไม่ได้โยกย้ายแล้วอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บได้โยกย้ายที่หมอบอกนะคะ งานที่เราก็ทำอยู่อะเราก็ทำแบบเดิมๆนี่แหละหมอเข้าใจแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรด้วยความสัตย์ซื่อบริสุทธิ์นะคะ ความจริงใจคุณก็จะได้รับผลตอบแทนมาด้วยการทำบุญเนี่ยไม่ว่าจะการทำบุญสุนทานการหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระของคุณเนี่ยผลมันตอบรับมาและในปีนี้คุณจะค่อนข้างจะเห็นผลนะคะ ในปีหน้าโดดเด่นเรื่องการงานค่อนข้างโอเคทุกอย่างเลยที่หมอบอกลงตัวมากนะคะ การงานด้านสายราชการคือมองแล้ว perfect ในเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะ อาจจะ มีแนวโน้มที่วางโครงการอะไรร่วมกันก็ได้นะคะ อยากได้บ้านใหม่ หรือบางคนบางกรณีอาจจะมีแล้วอยากเพิ่มเป็นหลังที่2ก็ได้ หรือว่าหลังที่3แบบซื้อไว้แล้วปล่อยให้เขาเช่าเกณฑ์กำไรอะไรเงี้ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบธุรกิจในครอบครัวในไพ่ใบนี้คุณก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี เพราะบางอย่างอะไรที่คุณทำมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณต้องการเสมอไป แต่ผลตอบรับมันดีก็ได้ งานที่คุณคิดว่ามันจะไม่ใช่สุดท้ายมันใช่สำหรับคุณ หรือว่าผลประโยชน์ตรงนี้คุณมองว่ามันจะได้เหรอเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายมันเป็นเงินก้อนสำหรับคุณนะคะ ที่หมอบอกแบบเงินแบบตอนที่เราใกล้เกษียณก็ได้ ตอนที่เราอายุมากขึ้นก็ได้ มันเป็นผลกำไรของเราที่คุณทำเนี่ยไว้ในตอนนี้ที่หมอบอกเนาะมันเป็นผลระยะยาวกับคู่ชีวิต คู่ชีวิตค่อนข้าง support ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้เนาะอยากไปเที่ยว อยากจะไป support คู่ชีวิตในด้านไหนทำได้เลยที่หมอบอกของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆให้กันเป็นขวัญกำลังใจ มันก็จะมีกำลังพลังใจที่ดีต่อกันนะคะ เติมความรักให้กันเยอะๆที่หมอบอกค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะ หรือใครมีแผนที่ อยากจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะ ที่หมอกำลังจะบอกค่ะ ตอนรับปีใหม่ก็ได้ที่หมอบอกอะค่ะ จดก่อนปีใหม่เหมือนเป็นของขวัญให้แฟนคู่ชีวิตเราก็ได้ ถ้าเกิดอยู่กันไปบางคนอยู่กันจริงๆ ยังไม่เคยจดทะเบียนหรือไม่เคยใส่ชุดเจ้าสาวชุดเจ้าบ่าวอาจจะพากันไปพรีเวดดิ้งก็ได้ค่ะ ทะเลภูเขาน้ำตกที่หมอบอกเนี่ยไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้เหมือนเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึกของคนในครอบครัวก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณเนี้ยมันมีแผนดีๆร่วมกันเยอะนะคะในเดือนนี้นะ มาดูสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจแล้วเรารู้สึกว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราเรารู้สึก happy นะคะในช่วงนี้เนาะความรักหรือว่าพลังงานด้านความรู้สึกหัวใจเป็นสีชมพูค่ะ ค่อนข้างจะเบ่งบานในความรู้สึกดี ปีใหม่เนี่ยคุณอาจจะได้ของขวัญของกำนัลของถูกใจจากคู่ชีวิตคุณ หรือว่าคนที่เขาแอบรักแอบชอบเราอยู่ก็ได้ ลักษณะประมาณนี้บางคนบางกรณีอาจจะเดินทางมาทางไกลก็ได้นะคะ ผ่านเครื่องบินมาก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้นะคะ หรือว่าเจอกันแบบปุ๊บปั๊บ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันก็เลยให้กันเลยก็ได้ที่หมอบอกมันมีโอกาสอะค่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะสิ่งที่หมอบอกเห็นชัดค่ะคู่สร้างคู่สมนะในกรณีนี้ค่ะถ้าคุณเป็นคนทำบุญปฏิบัติอยู่แล้วคุณจะเจอคู่ที่เหมือนกันนะในลักษณะนี้ที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะในไพ่ขึ้นมาตอนนี้รักสวยรักหล่อดูแลตัวเองนะคะแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมต้อนรับปีใหม่คอลเลคชันอะไรใหม่ๆในไพ่ขึ้นมานะคะถ้าเกิดว่า บางคนที่รู้จักแต่งตัวอยู่แล้วเนี่ยหมอมองว่าคุณ match กับเสื้อผ้าหน้าผมได้เข้ากันมากในช่วงนี้มีความโดดเด่นคือมีคนอาจจะเข้ามาชอบหรือลุมล้อมคุณถ้าเกิดเป็นคนที่ดังในโลกโซเชียลออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยคนจะรู้จักเยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่คนที่จะเข้ามาจีบหรือ inbox เราในเรื่องของ โทรศัพท์เนี่ยคุณอาจจะไม่ว่างเลย message ที่หมอบอกในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีเสน่ห์พราวในตัวเองสูงนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ดูดีลักษณะใครก็อยากได้เป็นแฟนหรืออยากครอบครองความรู้สึกเขากับเรานะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่เป็นคนที่เป็นสายข้าราชการเข้ามาจีบมาชอบได้ที่หมอบอกนะคะมันเป็นได้ทั้งชาวต่างชาติและคนไทยนะคะในเวลาเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าหมอบอกหมอว่าหนูไม่มาค่ะเรื่องของว่า คนไทยหนูไม่อยากได้แล้วหนูก็เป็นชาวต่างชาติไปเลยค่ะ ไปให้สุดนะคะนะสวยอยู่แล้วค่ะ สวยหล่อสวยหล่ออยู่แล้วไม่ต้องไปเครียดหรือซีเรียสอะไรความรักมันจะเข้ามาในเวลาที่มันดีหรือถูกที่ที่หมอบอกเป็นคู่สร้างคู่สม บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับสายบันเทิงก็ได้ที่หมอบอกนะคะเซเลบต่างๆ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ มีโอกาสที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือคนที่เป็นสายงานเดียวกันเข้ามาชอบมาจีบก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เปิดรับพลังงานที่ดีไป คุณจะรู้สึกโอเคนะสิ่งที่หมอบอกและอีกอย่างหนึ่งที่หมอจะเตือน ถ้าเกิดว่าทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าด้านพวก YouTube อะไรที่หมอบอกเวลาทำงานอะไรระวังเกี่ยวกับด้านลิขสิทธิ์นิดนึงหรือแม้กระทั่ง การเซ็นสัญญาการทำงานกับใครในกลุ่มงานนะคะ ดูรายละเอียดให้ถี่ถ้วนมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเกี่ยวกับเรื่องคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลหรือบางอย่างที่ผิดพลาด มันอาจจะเป็นไม่ใช่ความผิดของเราโดยตรง มันอาจจะเป็นเราบกพร่องอ่านหรือดูรายละเอียดไม่ดีพอให้ระวังไว้ตรงนี้นิดนึงนะคะถ้าเกิดพลาดไปแล้วหรือผิดพลาดไปแล้วก็คือ ถือว่าผิดเป็นครูนะที่หมอกำลังจะบอกในไพ่ใบนี้นะคะ พยายามไปปฏิบัตินะคะ ช่วงนี้นะ สวดมนต์ค่ะ แล้วก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้งได้แล้วจะดีหรือแม้เสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราไม่ใช้นะคะ เสื้อผ้าที่เราไม่ใช้เนี่ยไปบริจาคกับน้องๆหรือเด็กบนดอยก็ได้ หรือว่าบ้านเด็กกำพร้านกขมิ้นอะไรก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เขามีที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านเสื้อผ้าของกินเนี่ยเยอะนะคะ ที่หมอบอกเนาะตัวหมอเองหมอก็ทำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะในด้านสุขภาพค่ะหมอเตือนเลยในด้านของระบบประสาทการปวดหัวเวียนหัวนะคะ ระบบเนื้อตัวนะคะ คอบ่าไหล่เนาะระวังใครที่ทำงานหนักๆใช้ความคิดความเครียดไมเกรนอันดับแรกที่หมอบอก ระวังเกี่ยวระบบประสาทที่หมอเตือนนะคะ ระบบไหลเวียนของโลหิตนะคะมันดูแลออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์และลดละความเครียดความตึงลงบ้างบางอย่างกรณีที่ถึงเวลานอนก็ต้องนอนนะคะ ไม่ต้องไปหยิบจับโทรศัพท์หรือว่ายังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องการงานมันก็จะทำให้เครียดไป บางอย่างบางกรณีทำงานอะไรที่เร่งรีบก็ระวังการตื่นนอนสายหรือไปสายก็ไปไหนก็ขอให้เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะที่หมอจะเตือนมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเหมือนว่าโดนดุว่าโดนเจ้านายบ่นๆหรือว่าโดนทำทันบนไว้ลักษณะการมาสายการสายลักษณะประมาณนี้เนาะการเลทระวังไว้นิดนึงค่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ในด้านโชคลาภถ้าหมอจะบอกโชคลาภได้มาจากอาจจะเป็นบุญเก่าหรือว่าการทำงานของเราสะสมมีเงินเก็บเงินก้อนหรือเงินโบนัสอะไรบางอย่างของตัวเองที่อยากได้ของกำนัลให้ตัวเองก็ได้ หรือ2ซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ได้ที่หมอบอกสะสมมานะคะ หรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตหรือคนที่กำลังจะมาหาเราเข้ามาหาในชีวิตเราหรือแฟนเราเนี่ยอาจจะให้ของขวัญของกำนัลที่ถูกใจก็ได้ ที่หมอบอกอาจจะเป็นรักทางไกลเหมือนที่หมอพูดนะคะ ให้มีเซอร์ไพรส์มีอะไรบางอย่างนะของที่ดีถูกใจนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ หมอนิ่มกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษานะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ ธุรกิจการงานร่ำรวยนะคะ ค้าขายเนาะธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่างๆ ทุกประเภทที่หมอบอกนะคะ ขอให้บุญรักษาเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หมอกราบสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคนนะให้มีความสุขความสมหวังนะคะ แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีแต่ความโชคดีนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยขอบคุณค่ะ